เราเงิดชีวิตเจ้าของเด้อ คือเจ้าบ่เงิดบ้านเฮาเจ้าเกิดแบบนี้เจ้าว่ามันเสยมันบ่ บ่มีอย่างเนะบ้านเฮาเจ้าว่าเลยมันบ่แม่นจักเม็ด ขณะที่เราให้ฟังแล้วผมเป็นลูกเจ้านายอยู่เมืองนอกจบด็อกเตอร์มัดโคดยกเว้นแต่ผมด้วย แต่เขาบ่มีที่จักมองแม้แต่งานเดียวก็บ่มีจักคนดอกมีแต่เฮียนน้อยๆอดเจาะแจ๊ซื่อๆดอก บ้านเฮามันดีหลายแนวมันยากแน่นอนอยู่แล้วเฮ็ดหน้าก็ยากยากมีไงเลย หลายขั้นตอนมันแบบทั้งไทยทั้ง ไทยไทยที่แรกนั่นน่ะแล้วก็ไทยอีกนั่นน่ะหลังจากนั้นก็ ทกกล้าแล้วก็สูบน้ำใส่กล้าแล้วก็รกกล้าแล้วก็ตำหน้าแล้วก็คราดอะไรเนี่ยหลายขั้นตอนอยู่เนี่ยเกี่ยวข้าวแล้วก็ จีข้าวน้ำแล้วก็คนเขามันเมียเด้แต่ว่าความจริงของชีวิตอยู่ไสก็เมียหมด อย่างน้อยที่สุดเจ้าก็มีมงเป็นของเจ้าของเด้ ยกมือให้ผมเบิ่งแน่ผู้ใดมีที่เป็นของตัวเองยกมือเด้ ยกแน่มันบ่หนักคือแบกอ้อยไว้ เด็กน้อย นี่แหละดีก็ดีแล้วนะ บ่คือตอนผมประเทศอังกฤษเด้ ถ้าสมมติว่า ผมเอิ้นคนอังกฤษสองร้อยคนมานั่งอยู่นี่ให้มันเต็มห้องเลยและถามคนอังกฤษยกมือใครมีที่ดิน จากสองร้อยคนจะมีบักเดียวยกมือได้ ประเทศอังกฤษซุมอยู่บ้านนอกเฮ็ดไร่นาเป็นคุณนายคุณนางเป็นนักธุรกิจเป็นเศรษฐีเป็นพวกอันนี้แหละ เราเกิดมาลอยชาติบ่มีวาสนาแต่เจ้าบุญวาสนาดีกว่าหมู่ เจ้ามีมองอยู่เจ้ามีมองเฮ็ดเวียกนำ หากินง่าย และดีที่สุดอันดับหนึ่งมื้อนี้เราอยู่ใน ศูนย์ของรัชกาลที่เก้า เป็นโอกาสที่เจ้าได้เบิ่งหลายแนวมันบ่บ่ธรรมดาได้มีให้เบิ่งมาสุกแนวเด้ เจ้าบุญวาสนาดีกว่าเพื่อนที่เจ้าเกิดบนแผ่นดินไทยเจ้าเกิดในรัชกาลที่เก้าเด้ พระองค์ท่านก็เสียไปแล้ว แต่ว่าพระองค์ท่านเฮ็ดไว้หลายแนวให้เจ้าเบิ่งเป็นโอกาสให้เจ้าได้เรียนเด้ เพราะอย่าลืมได้บ้านเฮาอาจจะบ่ได้เข้ามหาวิทยาลัยนำลูกหมอลูกครูเด้แต่เจ้ายังมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ได้ พระองค์ท่านเฮ็ดโครงการไว้หลายโครงการให้ไปเบิ่งได้ แนวใดที่เจ้ามักจะเอาไปเฮ็ดนำ ผู้ใดมักเลี้ยงไก่ดำก็เลี้ยงไก่ดำผู้ใดมักเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นเขาไรซ์เบอร์รี่ก็เฮ็ดได้อยู่หลายแนวอย่างน้อยที่สุด เจ้าก็มีทางเลือกในชีวิต สำหรับลูกๆผู้ใดอยากเสาเรียนหนังสือไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าสิบ่มีเนาะ ผู้ใดไปช่วยพ่อช่วยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนายกมือให้เบิ่งเด้อห้ามตัวเด้อ เรียนหนังสือจบแล้วอยากไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ มีบ่ สอยบ้างเออนั่นแหละ ถามเลย
อันนี้ อันนี้มาอยู่สกลนครสิบสามปีแล้ว แต่เป็นคนศรีสะเกษค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่สิแบ่งมูลให้สามไร่นี่ล่ะ สิสิจัดสรรแบบใดดีค่ะสามไร่ของขน้อยเนี่ย
สำหรับตัวเองผมไม่รู้คือกันเลย
ที่ที่ทำนาหรือแบบแบบของ
คือ ถ้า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 สมมติว่าเอาสามไร่ไปทำนาเจ้าก็สิเจ้าจะได้สำนั่นแหละเจ้าจะได้เขากินซื่อๆนั่นแหละ
เนาะ ถามถามว่าจะที่จริงอยาก
อันดับแรกนะลูกเจ้าก็ต้องตัดสินใจเจ้าอยากมีชีวิตแบบไหน
แบบ
อยากมีอย่างอยู่ในชีวิต
ทำไร่ทำนาแบบอาชีพเสริมเนี่ยนะเป็นอาชีพ
โอ้เดี๋ยวมันอันนี้มันบ่ยากดอกเจ้าอยากกินอย่างกับลูกกันนั่นจบ มีน้ำใสบ่
มีมีน้ำใส่
เออน่ะก็บ่อยากจากเม็ดก็อยากได้อย่างก็อยากได้กล้วยก็ปลูกกล้วยอยากได้บักม่วงก็ปลูกบักม่วงอยากได้บักมีบักหมาบักแมวอะไรตะขาคิงตะไคร้มันบ่อยากจากเม็ด แต่ว่าสำคัญที่สุดเฮ็ดแล้วจะบ่รวยเด้
พอรวยค่ะพอได้กิน
เออนั่นแหละเพราะคือบ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ่ได้อยู่ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อลูก เบิ่งเจ้าของเด้ เจ้าเฮ็ดได้สำนั้นเจ้าก็เฮ็ดสำนั้นคือกันกับเด็กน้อยเรียนหนังสือก็บ่ได้บอกว่าบ่มีใครบอกว่าลาออกจากเรียนหนังสือไปอยู่นาดอก เจ้าเรียนเจ้าก็เรียนโลดผู้ใดเรียนเก่งก็เรียนเก่ง ผู้ใดเรียนบ่เก่งก็เศร้าแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกไปเป็นกรรมกรก็ได้ดอกมันบ่ตายดอก แต่ว่าสำคัญที่สุดลูกก็ต้องเบิ่งศักยภาพของเจ้าของนำบ่แม่นว่าหมู่ก็ไปเรียนก็ไปเรียนนำกันมันบ่แม่นเด้ ถ้าเรียนเก่งก็ไปเลยอยากเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ก็ไปได้หมด แต่สำคัญที่สุดในชีวิตมันต้องเบิ่ง ศักยภาพของเจ้าของ เจ้าอยากได้เจ้าอยากได้ชีวิตแบบไหนมันต้องอยู่บนความจริงเด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็จะได้คบขับรถวีโก้ก็จะได้ไปเที่ยวเกาหลีมันบ่แม่นดอก เห็นบ่ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดพึ่งเจ้าของได้จักน้อย นี่นะมีแนวอยู่แนวกินอาจจะได้เงินนำถ้าเก่งเด้อเลี้ยงไก่ดำก็ได้เลี้ยงยังก็ได้ดอกเลี้ยงกบเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงแนวได้เงินหมดแต่ว่าได้เงินบ่หลาย สำคัญที่สุดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงคือเบิ่งเจ้าของ เบิ่งศักยภาพของเจ้าของอย่าไปเบิ่งผู้อื่น ถ้าเบิ่งผู้อื่นมันจะยากในชีวิตผู้ใดยากยากถ้ามันไปยากผู้เดียวอยู่พุ่นอย่าไปยากนำกลมัน แม่นบ่ เจ้าเฮ็ดได้สำนั้นเจ้าก็เฮ็ดสำนั้น จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจะเฮ็ดเกษตรผสมผสานเลี้ยงปลาเลี้ยงกบก็แล้วแต่หรือจะไปเป็นกรรมกรก็ได้จะไปเป็นครูก็แล้วแต่แต่ละคนที่บ่คือกันความสามารถมันบ่คือกัน แต่สำคัญที่สุด โอ้เห็นเจ้าของก็เงินบาดตังยาวๆเด้อ อ้าโธ่ แต่ เท่าแห้งวะสำคัญที่สุดพื้นฐานของความพอเพียงมันเป็นความคิด และมันเป็นเรื่องจิตใจเฮาเด้อที่บอกไปแล้วอย่าลืมเด้อเจ้าบุญวาสนาดีกว่าเพื่อนเด้อ เจ้าเกิดบนแผ่นดินอีสาน เจ้าเกิดในรัชกาลที่เก้าเจ้ามีมองเห็ดอยู่เห็ดกินเจ้าจะเฮ็ดแบบไหนก็เรื่องของเจ้าแล้วแต่ความสุข แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสามารถนำเด้ คือบางครั้งมันเกษตรมันบ่ง่ายเด้ถ้าเป็นแนวง่ายๆที่เราเฮ็ดมาแล้วมันก็บ่ยากดอกแต่ถ้าสมมติว่าเจ้าจะเฮ็ดแนวอื่น มันต้องเรียนรู้คือกันกับที่ผมเฮ็ดหน้าแต่ก็บ่รู้เรื่องจักเม็ดดอก แต่เราไปเบิ่งเอาอยู่แล้วก็ฝึกเอาคือกันกับเจ้าถ้าเจ้าจะเฮ็ดเกษตรผสมผสานต้องไปเบิ่งหลายมองเด้อยู่นี่ก็ดีก็จะได้ความคิดหลายแล้วกลับไปบ้านก็ค่อยทดลองเบิ่งแล้วก็เฮ็ดไปอย่างสั่นแหละ แต่ถ้าจิตใจมันพอเพียงมันเฮ็ดยังก็ได้ดอกมันบ่ยากจักเม็ด อย่าลืมแต่บ้านเจ้าก็จะมีคนฮักกันแพงกันดูแลกันลูกๆก็คือกัน อย่าคิดหลายแต่ก่อนผมบ่รู้เด้ผมเข้าใจผิดคือกันเด้ ว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็เฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอย่างเดียวมันบ่แม่นดอก คนที่สอนผมดีที่สุด บ่แม่นอาจารย์บ่แม่นนักวิชาการเป็นพระ พระอยู่ในบ้านผมเพราะว่า ผมเป็นคนธรรมะธรรมโมเด้ผมไปวัดทุกมื้อเด้ ไปแต่เช้าเลย บ่ได้จังหันดอกผมไปเกี่ยวหญ้าให้วัวแต่ว่ามันก็ดีขึ้นกัน พระอยู่บ้านผมเป็นพระมันจะเว้าดูดูนะเพราะเพิ่นบ่มีไห้มีหน้าดอก มีพระผู้หนึ่งเขาว่าอย่างซี่เด้เศรษฐกิจพอเพียงบ่แม่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื่อๆเด้ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องความคิดและเป็นเรื่องจิตใจเฮา อย่าไปคิดหลาย อย่าไปคิดมากเบิ่งเจ้าของเจ้าเฮ็ดได้สำนายเจ้าก็เฮ็ดสำนั่นอย่าไปคิดมาก อ้อยมันสำปะหลังหน้าเขายังพาราเมียใหญ่เมียน้อย ผัวใหญ่ผัวน้อยเงินทองอย่าไปคิดมากวันสุดท้าย คนเราจะทอกันหมดเพิ่นก็ว่าแบบนั้นเด้ ทีแรกผมยอมรับอยู่ผมฟังพระแล้วผมสิบ่ออนซอนปานใดเพราะว่าเพิ่นบ่มีไห้มีหน้าเพิ่นก็เว้าแบบนั้นหมดมือเด้ แต่ว่าสิ่งที่พระเว้าในมือนั้นมันเป็นความจริงเด้อผมจะเล่าให้ฟังเด้อ ผมอยู่อำเภออุบลรัตน์แม่นบ่จังหวัดขอนแก่น ลูกเขยฝรั่งเต็มเลยอยู่หันเด้อ ผู้ใดอยากได้ลูกเขยฝรั่งไปเอาอยู่หันโลดมันมัดบ้านมัดเมียงเด้อ เดี๋ยวนี้ก็หลายกว่ากะสามตัวลอยก็มีเดียวนี้เลย เอาลูกแถมพอก็มีเรื่องของเรื่องคือ ฝรั่งปกติฝรั่งที่มาอยู่ประเทศไทยเราบ่แม่นฝรั่งรวย เราเป็นฝรั่งชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่ มันมีฝรั่งผู้หนึ่งแถวนั้นเป็นรวยอีหลีเด้เป็นฝรั่งวัยรุ่นบ่แม่นซุ่มเหี่ยวเหี่ยวคือผมเด้เป็นฝรั่งวัยรุ่นหล่อๆเด้ บ้านเพิ่นกำลังบักใหญ่เลย เพิ่นมีรถ Fortuner มีรถมอเตอร์ไซค์ chopper เมียเพิ่นก็งามสุดเลยเพิ่นมีมัดทุกแนว ผู้ใดเห็นฝรั่งผู้นั้นอยากได้คือเพิ่นอยากได้บ้านหลังบักใหญ่อยากได้รถงามๆอยากได้เมียงามๆอยากได้เงินได้ทองเด้ ผู้ใดอิจฉามัดไทยบ้านก็เห็นก็อยากได้ฝรั่งก็เห็นก็อยากได้เมียเพิ่นก็งามงามเด้ แต่เรื่องของเรื่องมีวันหนึ่งฝรั่งคนนั้นมันมักขับรถมอเตอร์ไซค์ หมู่บ้านผมมันทิศภูเขา และถนนมันจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วมันจะมีมองหนึ่งเด้ ถนนมันจะโค้งอย่างซี่ฟุบพูน่ะโค้งบักแห้งเลยเด้ ฝรั่งน้อยมากขับรถมอเตอร์ไซค์ล่อๆเด้แต่ว่า มันบ่โค้งเด้ มัน ตรงไปเลยนะ ปั๊ม ไปตำกอกไม้ได้ตายคาทีเลยพันจะเลือดทอนแห้งแห้งบ่หล่อจักเม็ดหน้าก็แบนแบน แต่เรื่องของเรื่องคือเป็นอย่างซี่นะลูก ฝรั่งผู้นั้น กับฝรั่งผู้นี้มันจะทางกันหลาย เพิ่นก็มีมัดสุกแนวเพิ่นก็ดีมัดแล้วก็ฝรั่งผู้นี้ก็ซั่วมัดนั่นแหละบ่มีอย่างจักแนว แต่มันจะคือกันแนวเดียว คือเรามาอยู่ประเทศไทยนานแล้วเราดีใจบักแห้งแล้วก็ภูมิใจที่สุดที่เรามาอยู่ ฝรั่งผู้นั้น เคยบอกเมียเพิ่นไว้ว่า ถ้าเขาเสียชีวิตในประเทศไทย เพิ่นจะจัดงานศพอยู่นี่เลย เอาไว้เฮียนสามมือแม่นบ่แล้วก็มือที่สี่ก็ไปวัดแล้วก็เผาศพแล้วก็เฮ็ดบุญต่อเด้ เพิ่นตายแล้วปุ๊บเมียเพิ่นจัดงานศพเลยบักใหญ่เลย ฝรั่งไปมัดแถวนั้นไป หกสิบห้าคนเด้ บ่ไปผู้เดียว มันก็นี่แหละ เพราะเรื่องเขาคือ ลืมบอกเด้ทั้งแต่ผมมาอยู่อีสานวันแรก โหดมือนั่น ผมสิไปงานหมดเด้มันบอกงานแต่งงานเด้งานบวชแน่งานบุญบุญบังไฟบุญสงกรานต์บุญเบิกบ้านผมไปหมดแต่มีงานเดียวที่ผมบ่ได้ไปจักเที่ยสมัยนั้นคืองานศพ เพราะว่าผมเข้าใจผิดหมดเด้ ผมว่างานศพประเทศไทยจะคือกันกับประเทศอังกฤษคือบ่มีอย่างจักแนว บ่แม่นห้ามือเจ็ดมือเด้ งานศพประเทศอังกฤษหนึ่งชั่วโมง แค่นั้นแหละชั่วโมงเดียว นั่งปุ๊บหน้าบุตรให้ขึ้นมาเพิ่งก็จุดศพแล้วก็แล้วกลับไปเฮ็ดเวียกคือเขา ตั้งแต่มือแรกยี่สิบหกปีที่แล้วโหดประมาณ ห้าปีที่แล้วผมบ่ไปจักเที่ยงานศพ เพราะว่าว่ามันสิบ่ม่วนเนาะ ชั่วโมงเดียวก็ให้ขึ้นมาแล้วก็แล้วแล้วเนาะ พอดีฝรั่งตายแล้วเมียเพิ่นจัดงานศพวันที่แรกผมบ่ไปวันที่สองผมบ่ไปวันที่สามผมบ่ไปเด้ วันที่สี่บ่ไปเด้ บ่ายโมง มันมันจะแห่ศพไปวัดเด้สิเผาศพแล้วผมบ่ไป มันจะบ่ม่วนเนาะ พอดีเมียฝรั่งโทรมาอยู่ เพิ่นสิเผาศพแล้วคนมาเข้าแถวมัดมันเนี่ยเพิ่นสิรดน้ำศพแม่นบ่ ฝรั่งบ่รู้เรื่องเด้ เพราะงานศพเจ้ามันพิธีกรรมมันหลายแม่นบ่งานรดน้ำศพไอ้ยังก็แนะนำผู้ใดสิไปโทษบังสุกุลโอ้ยาวๆเด้ แล้วเมียฝรั่งเว้าภาษาอังกฤษบ่คล่องเว้าภาษาอังกฤษกับฝรั่งบ่คล่องเด้เพราะฝรั่งมันหลายหกสิบห้าคนเด้ เมียฝรั่งโทรมาแล้วบอกมามาช่วยนะ มาเป็นพิธีกรในงานศพ ที่แรกผมบอกจ้างก็บ่ไปเด้มันบ่ม่วนก็บอกมาซอยนะเออเออสิไปดอก โอ้สุดยอดเลยวะ เป็นพิธีกรก็บ่เท่าใดเด้ แต่ว่าว่าวไปว่าวมาผมได้อาชีพเสริมบักคักเลยเด้สุดยอดเลยเปลี่ยนจากพิธีกร เป็นสัปเหร่อ บัวสุดยอดเลยนะแม่หากินง่ายสิตายซ้ำเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างซี่เด้ ย่างไปนี่ละมันจึงออกกำลังกาย ศพมันจะอยู่ถึงๆมันบ่ มันจะมีคันใดขึ้นมานี่แล้วก็คันใดลงไปนี่ ศพก็อยู่ในฝรั่งน้อยก็อยู่ในฮิปพูดอย่างนี้หรอก คือบ่ พอท่านได้ตายมันจอยซื่อๆ ฝรั่งก็เข้าแถวหกสิบห้าคนเด้ แล้วมันจะขึ้นมาทีละบักทีละบักเป็นรถน้ำแต่มันบ่รู้เด้ และเมียฝรั่งบ่อยู่นำจักคนเด้ เพราะวัดอยู่หันมันเป็นลงแล้วมันฮ้อนแห้งเด้ พวกฝรั่งยืนเข้าแถวตากแดดมันเมียฝรั่งนี่ไปพุ่นไปอยู่ในกกซ้ำสาอยู่พุ่นเด้ เพราะมันยานดำมัดเด้เมียฝรั่งมันไปดีแดดอยู่พุ่นเด้ เหลือแต่พ่อมผู้เดียวก็ยืนเพอเวอร์อย่างสี่ละ ฝรั่งก็ขึ้นมาทีละบักทีละบักเด้ ผมก็ต้องอธิบายขั้นตอนพิธีกรรมให้ฝรั่งทีละคนเด้ขึ้นมาเบิกที่นั่นก็สุ่งอาดลาดเจ้า เคยไปบ่งานศพ มันตายคือกันแถวนี้เนาะแม่นไหม เบิกที่นึงก็ขึ้นมาเด้ มันมีมะพร้าวแม่นบ่ ผมบอกว่ากันนี่แหละเออเจ้าหยิบมะพร้าวขึ้นมา แล้วเจ้าแท่น้ำมะพร้าวอย่าแท่หลายเด้อมันสิหมดก้อนเว้ย บ้านผมมันแรงมันบ่เคยมีเลย บอกเจ้า เราก็แท่น้ำมะพร้าวแหละแล้วก็หลังจากนั้น มันมีดอกไม้มันบ่อย่างกับดอกไม้จันทน์เออนี่แหละผมบอกปกติเจ้าเอาดอกเดียวดิ เฟี้ยงใส่หัวมันพัง ออกไปทางพุ่นดิ ไปเอายาดมยาหมองอยู่พุ่น เมื่อบ้านเจ้าก็มีอยู่คือกันเลย ขึ้นมาทีละคนเด่นหนึ่งสองสิบยี่สิบ มะพร้าวปุ๊บดอกไม้จันทน์ปั๊บยาดม สามสิบสี่สิบห้าสิบคนหกสิบคนก็เว้าซ้ำเก่าจนพูดหัวเดี๋ยวบ่มักเดี๋ยวบ่มวน บึกที่หกสิบห้าคนสุดท้ายสุดยอดแล้วขึ้นฝรั่งแค่ๆอยู่แล้วนี่แหละ เพิ่นก็เพิ่นก็ย่างมาหาเฮาเด้ พอดีพอดีวันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมไปงานศพในประเทศไทยเพิ่งรู้ พุ่นน่ะ อยู่เลาะกำแพงวัดมีซุ่มหนึ่งนั่งกินเหล้าข้าวเล่นไฮโลเดี๋ยวผมดีใจแบบแห้งเลยผมจะเฝ้าไปนำเขาเลยนะผมไม่รู้ว่างานศพมีแนวดีๆเด้ บางทีหกสิบห้ามาบอกเจ้าเอาซุ่มนี้ไปใส่มัดผมจะไปแล้วแล้วผมย่างนี่เด้ วงจะแตกแล้วผมจะไปกินเหล้าน้ำเพิ่น พอทาของฝรั่งที่ตายแล้วเรียกผมกลับมาป่ะบักลังบักลังมานี่ เพิ่นมีกระติกน้ำมันสิบลิตร เพิ่นย่างมาหาผมเด้ ผมก็มอง เอากระติกหนึ่งบอกบักลัง มึงเผาศพโลดเขาว่าอย่างนั้น ผมก็งงแห้งเลยพออยู่เมืองนอกเขาบอกให้ยุ่งกับศพเลยเด้บ่เอาไว้เฮียนเลย แล้วก็ซุ่มเผากับเผาศพทั้งหากเด้ ผมคิดง่ายๆเผาศพมันง่ายแม่นบ่ ราดน้ำมันปุ๊บจุดปั๊บแล้วก็เฝ้าไปเล่นไฮโลอยู่หันนะ เล่นบ่เจ้า กำลังจะราดน้ำมันปุ๊บ พ่อตาของฝรั่งก็เว่าใส่เราเว่าภาษาอังกฤษเก่งๆเด้ คำเดียว stop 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 มันมีคำเดียวแหละผมกำลังจะราดน้ำมัน stop stop เป็นอย่างนะพ่อเขาบอกอย่างซี่เด้ออันนี้ฟังดีๆนะลูกเด้อ เพราะสัปเหร่อเป็นวิชาชีพเด้อ หากินง่าย และมีผู้ใดเรียนวิทยาศาสตร์บ่อยู่นี่บ่เรียนไสวิทย์บ่ เฮ็ดเป็นโครงการได้เลยโครงการวิทยาศาสตร์เพราะมันม่วนม่วนที่จะอธิบายให้ฟังเด้อ เป็นสัปเหร่อมันมีสามขั้นตอนเด้อขั้นตอนที่หนึ่ง ศพมันเป็นอย่างซี่เนาะ มันมีแนวมัดมือเด้อ กับมัดเอว กับมัดโปรตีนน้ำ ขั้นตอนแรกเอาซุมนี้ออกก่อน พ่อทาก็เอามีดน้อยๆมีดปอกผลไม้ให้เราผมก็ทัด ดึกเข้าป่าแล้วแล้วโอ้ มันมีผ้าห่มน้ำเด้ มันต้องเอาอันนี้ออกน้ำ ผมก็ดึกเข้าป่าปั๊บ ผมว่าขั้นตอนเดียวพอแล้วพอวงสิแตกแล้ว จับกระติกน้ำมันจิลาดปุ๊บพูดน่ะภาษาอังกฤษมาอีกเด้ stop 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 ขั้นตอนที่สองเด้อสำคัญเด้อ เป็นอย่างซี่เนาะ เคยไปเบิ่งในหีบศพบ่เคยไปเบิ่งบ่อยู่ใน นอกจากศพไม่มีอย่างอีกบ่ น้ำมะพร้าว เจ้าก็เข้าแถวดึกน้ำมะพร้าวใส่อยู่ในมันอยู่ในนั้นมัดน้ำมะพร้าวมันบ่หนีเลย เพราะว่าศพมันไม่จะมีพลาสติกมามาห้องมันเด้ เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่สองก็ต้องเอาน้ำมะพร้าวออกก่อนคือกันกับเกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวเจ้าสิแบ่งน้ำออกจากหน้าให้มันแห้งมันบ่ อันนี้คือกันเอาน้ำมะพร้าวออกปุ๊บแล้วก็ราดน้ำมันปั๊บ พ่อทาก็เอาเอามีดน้อยๆนั่นเขาบอกจิ้มรูเล็กๆจิ้มรูในหีบศพเลยติ้งติ้งรูน้อยๆแล้วมันจะออกเด้ ผมก็จิ้มจิ้มมันบอกเขาเลย ดึกเข้าป่าเลยเพราะผมเป็นคนช่างสังเกตได้ลูกผมเห็นแล้วเสียมแบบนึง ผมก็เอาเสียมมาอยู่ปั๊มหูบักใหญ่เลยเขาเดียวกับน้ำมะพร้าวออกมันเลยมาเนี่ยดีใจแห้งเด้อ จับกระติกน้ำมันจิราดน้ำมันปุ๊บจุดปั๊บเฝ้าไปเล่นอยู่หันเลย กำลังจะลาดปุ๊บ ภาษาอังกฤษก็มาแล้ว stop stop เป็นอย่างนะพ่อขั้นตอนสุดท้ายสำคัญที่สุดอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ลูกฟังดีๆเขียนไว้ส่งให้ครูเลย มันเป็นอย่างสี่มันบ่ศพ จริงๆมันบ่ได้เป็นอย่างสี่จักเม็ดมันเป็นอย่างสี่มันบ่โอ้พูดแล้ว ศพมันจะนอนอย่างสี่เลย ถ้าสมมติว่า เราลากน้ำมัน แล้วก็จุดปุ๊บ มันจะเกิดปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ คือศพ มันจะนั่งขึ้นคือผีหลอกจ้าเอ๋มันจะนั่งเลยมันจะขึ้นมาคือผีหลอกเลยมันจะศพมันจะนั่งขึ้นเลยแบบโอ้เป็นตาย่านแห่งเพราะฉะนั้นขั้นตอนสุดท้ายสำคัญที่สุดคือ บ่ได้พลิกเด้ ดึงขึ้นมาอย่างซี่ ต้องให้ศพนอนตะแคงก่อนเขาบอกให้นอนอย่างซี่มันจะเป็นผีหลอกเด้ มันต้องดึง ให้มันนอนนอนอย่างซี่อย่างนอนตะแคงเด้เนี่ยมันว่า ผมคิดว่าง่ายไงผมก็จับฝรั่งน้อยดึงขึ้นมา มันบ่อยู่อะ มันก็ลงไปคือเขาเนี่ยนะ เดี๋ยว ดึงฝรั่งน้อยขึ้นมา มันก็ไปอีกแต่ว่าอย่าลืมเด้ผมหัวดีเด้ผมจบเมืองนอกเด้ ดึงฝรั่งน้อยขึ้นมาผมจับไว้ปั๊บ มันมีมะพร้าวสิบเอ็ดลูก ผมเอามะพร้าวมายัดไว้เลย พูดเนี่ย แล้วมันก็ยุ่เสียอย่างผมภูมิใจแห้งก็ยื่นเพอเวอยิ้มเด้ ผมจับกระติกน้ำมันผมจะลาดปุ๊บจูบปั๊บแล้วก็เฝ้าไปกินเหล้าอยู่หัน กำลังจะลากปุ๊บภาษาอังกฤษมาอีกแล้ว stop stop ไปอย่างนะพ่อ เขาบอกเบิ้งศพฝรั่งดีๆเจ้าเฮ็ดบ่ถึก พอผมดึงขึ้นมาอยู่กับแมนสุดยอด แต่ว่า หัวฝรั่งน้อยก็บ่ไปน้ำเด้ มันไปคนละมองเลยไปพุ่นเด้ พอทาฝรั่งบอกจัดหัวให้มันดีผมก็ถนัดอยู่ผมก็เฮ็ดได้อยู่นะ ผมจับหัวฝรั่งน้อยดึงขึ้นมา ข้อหักเสยวะ บอกมันตายแล้วมันไม่มีปัญหาหรอกมันตายแล้วข้อหักนิดเดียวซ้ำ แต่ว่าเรื่องของเรื่องขอโทษอีหลีนะลูกกับ พ่อแม่พี่น้องเดียว ผมดึงหัวฝรั่งน้อยขึ้นมาข้อหักปั๊บ ผากพึ่นเอาออกมาอยู่ขอโทษเด้อ มันมีเงินเด้ เหรียญสิบบาทอยู่ในผากเพิ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมแล้วมันกลิ้งออกมาผมดีใจบักแห้งแต่ปัดโทษ ประเทศไทยก็หากินง่ายสิตายเนาะผมไปซื้อยาเส้นโฮบักใหญ่เลยแต่ดีใจอยู่แต่เรื่องของเรื่อง จำได้บ่ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องพระอยู่วัดที่บอกแล้วเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง อย่าคิดมากอย่าคิดไล่ เฮ็ดเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้เบิ่งเจ้าของเฮ็ดเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้ บ้านรถเงินทองเมียใหญ่เมียน้อยผู้ใหญ่ผู้น้อยอ้อยมันสำปะหลังยังพราหน้าเขา อย่าไปคิดมากวันสุดท้าย คนเราจะเท่ากันหมด คุณจะเหลือแค่สิบบาทอยู่ในผาก เจ้าก็ได้ยินบ่อยพระเว้าดูดูเนี่ยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเจ้าก็เห็นแต่มือนั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเงินอยู่ในศพของคนเดียว บอกตรงๆเลยฝรั่งคนนั้นเขาดีดีนะ เขามีมาสุกแนวในชีวิตบ้านรถเงินเมียกำลังจะมีลูกน้ำกันฝรั่งกับเมียเพิ่นเมียเพิ่นตั้งครรภ์สี่เดือน เขามีมัดทุกแนวแต่วันสุดท้ายเขาเหลือสิบบาทอีหลีเด้อและบ่เหลือซ้ำผมลักเอามัด เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมาก มีเท่าใดก็ใส่เท่านั้นเบิ่งเจ้าของเจ้าเฮ็ดได้สำนายเจ้าก็เฮ็ดสำนั้น สำหรับวันนี้ ขออภัยน้ำบางครั้งก็ว่าบ่สุภาพก็อย่าไปถือเด้อมันเป็นน้ำแนวเป็นน้ำอย่าไปถือเด้อ วันนี้อยากให้กำลังใจอันดับแรกจริงๆอยากขอบพระคุณท่านผอ.ที่เชิญมาในวันนี้ก็ก็ดีใจน้ำที่เพราะมานี่หลายเที่ยแล้ว มันดีอยู่มันอากาศมันเย็นแล้วมันเป็นจะเบิ่งเป็นจะเรียนรู้น้ำ แต่วันนี้ก็มีทั้งนักเรียนมีทั้งเกษตรกรอยากให้กำลังใจทุกคนเด้อ ผมเข้าใจแล้วชีวิตบ้านเฮามันบ่ง่ายดอกเรียนหนังสือก็ปวดหัว เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ปวดแอวเงินก็บ่หลายก็แม่นอยู่แต่จริงๆอันนั้นเป็นเรื่องปกติของชีวิต เราบ่แม่นเศรษฐีดอกแต่อย่างน้อยที่สุดเจ้ามีหลายอย่างที่ฝรั่งบ่มีดอกเจ้ามีมองอยู่เจ้ามีมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเจ้ามีแนวกินดีๆและสำหรับวันนี้ เจ้าบุญวาสนาดีกว่าเพื่อน ที่รัชกาลที่เก้าเฮ็ดไว้แบบนี้หลายมองในประเทศไทยมีศูนย์เรียนรู้แบบนี้หลายมองอยู่ เจ้ามาเบิ่งเจ้ามักแนวได้ก็เฮ็ดแนวนั้นบ่มักก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องเฮ็ดก็ได้ก็เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดอ้อยแน่เฮ็ดนาได้เฮ็ดมันก็ได้ผู้ใดมักเกษตรผสมผสานก็เฮ็ดโลด แต่สำคัญที่สุด ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความพอเพียง เบิ่งเจ้าของอย่าเบิ่งผู้อื่น เฮ็ดเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้ ถ้าเมียก็จ้างจักหน่อยเนี่ยแต่บ่มันว่าจ้างหมดทุกแนวเด้แล้วก็ยื่นคำแอวเด้มันก็บ่มีเงินเหลือดอก เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้สำหรับนักเรียน ทั้งใจเรียน ลืมถามเด้อเป็นลูกชาวไร่ชาวนาส่วนมากแม่นบ่เออ แต่ว่าพ่อแม่อยากให้เรียนแม่นบ่ เพราะฉะนั้นทั้งใจเรียนนะลูก โอเคแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ ไปหาพ่อแม่อยู่นาจักหน่อยนะ บ่แม่นว่าไปเฮ็ดนานำเพิ่นไปเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันดอกบ่ต้องเฮ็ดดอกนั่งนำคันแถสวดสวดให้พ่อแม่ซื่อๆก็ได้ดอก พ่อแม่เจ้าลำบากพออยากให้เจ้าเรียนเพราะฉะนั้นมีโอกาสเรียนก็เรียนให้เต็มที่เด้เท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้ วันเสาร์วันอาทิตย์บ่แม่นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาเลาะนำผู้เบาเด้ ลองไปหาพ่อแม่จักน้อยไปตำบักหุ่งให้พ่อแม่กินเขาก็เหนื่อยอีหลีเด้ อาชีพการเกษตรแบบไหนก็สั่งกันเหนื่อยหมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่เด้อแต่เรียนขอให้ประสบความสำเร็จนั่นนะลูกเรียนเท่าที่เจ้าของเรียนได้ สำหรับชาวบ้านเด้อ ขอให้มีความสุข ผู้ใดเฮ็ดนาขอให้ได้ข้าวหลายๆทุกปีผู้ใดเฮ็ดอ้อยขอให้ขายได้ตันละสามพันผมอยากได้คือกันเด้อมันจะไปแต่งเมียน้อย สำคัญที่สุด <laughs> เบียก บ่ได้คือเขาบ่เป็นหยังดอก สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต สำคัญที่สุดสามอย่าง ทีแรกผมจะบอกว่าขอให้ร่ำให้รวยนำเด้อแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอก เอาจังสิขอให้พออยู่พอกินพอใช้แล้วแต่ศักยภาพและความสุขของเจ้าของ สำคัญที่สุดที่เว้าหลายเทียแล้วว่าอยากเว้าดู อย่าลืม เจ้าเป็นคนมีบุญ ที่เกิดบนแผ่นดินไทยผมไปทั่วทีได้ผมผมเป็นคนมึนเลย ผมบ่เคยคิดว่าผมจะมาอยู่แบบนี้และผมจะมีความสุขขนาดนี้ ถึงแม้ว่าเมียพาลูกก็ไปทั่วทีมัน ผมอยู่ในบ้านน้อยๆไทยบ้านเขาดีเนี่ยผมยกนิ้วให้เจ้าเด้อ หลายก็บ่หนีเด้อผมเดี๋ยวผมจะตายอยู่แล้วนี่คือกันนั่นแหละ แต่ขอให้มีความสุข ดีก็ดีนำกัน อยากก็อยากนำกันขอให้เบิ่งแยงกันได้ ลูกๆหลานๆเบิ่งพ่อเบิ่งแม่แน่ เบิ่งผู้เฒ่าแน่ก็ช่วยเขาจักหน่อยแน่แล้วก็ตั้งใจเรียนนำ แล้วก็เที่ยวนำได้มันสนุกอยู่ สำคัญที่สุดขอให้ทำบุญไว้เยอะนะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าถ้าเราทำบุญไว้เยอะ เราจะขึ้นสวรรค์ กับพระอาจารย์เน้นคำมัดเลยมันจะมุ่นคุบเลยผมมักพระอาจารย์เน้นคำอยู่ สำหรับวันนี้ผมจะหามองลองแล้วนะผมจะลองไปทางพีนะ ขอให้มีความสุข ขอให้ทุกเลขน้ำ แต่อย่าทุกรางวัลที่หนึ่งชีวิตมันจะลำบากเงินหลายโพด ถ้ามันได้สองตัวก็พอแล้วสักพันสองพันก็พอแห้งแล้ว มันจะออกเจ็ดหาเด้อ ออกแน่นอนเจ็ดห้าเด้ได้ผมไปคำชะโนดมาเด้ รู้จักว่าคำชะโนดอุดรเด้ผมเอามาเลยเจ็ดห้ารับรองได้ออกแน่เจ็ดห้าเด้อ ซื้อไว้โลดรับรองได้หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์บ่เกินสิบห้าปีมันจะออกเทียนึงซื้อไว้โลด ว้าวเล่นแต่ถ้าอยากซื้อเลยก็ซื้อได้มันบ่ผิดกฎหมายเด้แต่ว่าคือเอากับทุกอย่างในชีวิตเบิ่งเจ้าของเนี่ย เจ้ามีเงินเหลือห้าสิบก็ซื้อได้ มันเป็นเงินเหลือเจ้ามีเงินเหลือร้อยนึงก็ซื้อได้ซื้อแบบพอเพียงนั่นแหละบ่แม่นว่าไปเซ็นเอา สามพัน สี่พัน มันบ่ถึกดอก ทุกอย่างในชีวิตได้ฝรั่งไปได้หวยกันเลย เบิ่งเจ้าเจ้าเขียนเจ็ดห้าป่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมจะลองแล้วนี่ไปสูบยาแล้ว ขอบคุณหลายเด้อที่ฟังวันนี้ขอโทษหลายเรื่องอยู่ภาษาก็ไม่ค่อยสุภาพเท่าไรก็อย่าไปถือเด้อ ผมผมบ่เป็นคนไทยเด้อผมเกิดทางอื่นไกลโพดประเทศอังกฤษนั่งเครื่องบินทั้งสิบสามชั่วโมงก็จะได้ฮอดเฮียน ชาตินี้สิบ่ได้กลับซ้ำแต่ผมมาอยู่นี่ผมอาศัยแผ่นดินไทยมายี่สิบหกปีแล้ว ผมบ่ได้เป็นคนไทยแต่ลูกผมเป็นมัด บวชก็แล้วรับราชการก็แล้ว ติดคุกก็แล้วมันก็ได้มัดแต่ลูกผมเด้อ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ละนี่แหละผมจะมาแถวนี้ดูดูลูกผมก็ ไปช่วยกรมราชทัณฑ์อยู่ นครพนมยี่สิบห้าปีสามเดือน <laughs> บ่เป็นอย่างดอกคนไทยก็อยู่นำกันได้ลูกผู้ชายเนาะ ทำตัวดีๆนะลูกอย่าให้คือลูกผมเดี๋ยวมันจะยากโพดนะ แต่ว่าผมถือว่าเป็นคนมีบุญเด้ ผมเล่าประสบการณ์ชีวิตผมเป็นคนขี้ลายก็มู่มึนบักคักเลยนะ แต่ตั้งแต่ผมมาอยู่ประเทศไทยผมรู้สึก สบายใจ อยู่กับเจ้าอยู่กับคนอีสาน เจ้าเป็นคนอยู่ง่าย ว้าวง่าย เบิ่งแยงกันได้อย่าลืมแบบนี้เจ้าสิไปไสก็ได้ก็บ่มีใครว่าดอกเจ้าจะเฮ็ดอาชีพเองก็บ่มีใครว่าลูกก็คือกัน แต่อย่าลืมบุญคุณเจ้าเกิดบนแผ่นดินอีสานสำหรับวันนี้ผมจะลงไปแล้วแต่ขอให้ทุกท่านมีความสุข และอย่าลืมเจ็ดห้าด้วยมันจะออกแน่นอนครับเดี๋ยวโอเคโชคดีเด้อ thank you หลายๆครับ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณมาร์ติน วิลเลอร์เป็นอย่างสูงเลยที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานเนื่องมาจากพระราชดำริก็มีของที่ระลึกมอบให้กับท่านวิทยากรด้วยนะคะ เป็นกระเช้า ซึ่งในกระเช้านั้นก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะ ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานค่ะ โดยนะคะเรียนเชิญท่านที่ปรึกษาศิรวิทย์เรืองสุขนะคะ เป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรค่ะ เรียนเชิญค่ะ ค่ะขอเสียงตบมืออีกครั้ง